เอาละครับ สวัสดีทุกผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้ว หลังจาก re-rank มา สี่ วัน คือก่อนที่จะไปเริ่มคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องบอกหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมได้ทำการฝึก step ใหม่หลาย step เลย แต่ว่ามันยังไม่พร้อมที่จะส่งแบบฝึกหัดให้ทุกคน <laughs> คือมันแค่ผมตอนนี้ผมยังแบบไม่ค่อยชินเลย นั่นก็คือผมเนี่ยทำการปรับเปลี่ยนแบบแผนการเล่นของผมนะครับแบบนิดหน่อย แต่ว่าก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่ายังปรับตัวกับปุ่มใหม่ไม่ค่อยได้นะครับ ซึ่งปุ่มที่ผมปรับไปเนี่ยมันจะมีแค่สองปุ่มนะครับ จริงๆก็สามปุ่มแล้วกัน นั่นก็คือตรงนี้ครับทุกคนข้างบนเห็นไหมก็มีปุ่มโดดปุ่มนั่งแล้วก็ปุ่มซูมนะครับที่อยู่ฝั่งข้างบนใช่ปะแล้วถ้าสังเกตนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมจะปรับปุ่มเล็งเนี่ยผมจะกระเถิบมาตรงกลางนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ใช่อยู่ตรงกลางนะแต่ว่าเอ่อออกมาตรงกลางอีกนิดนึงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ผมเนี่ยได้ทำการปรับให้มันย้อนลงมาข้างหลังนิดนึง แล้วก็ติดขอบเนาะแล้วก็มีปุ่มกระโดดแล้วก็ปุ่มสไลด์เนี่ยอยู่ติดกับปุ่มซูมเลย นั่นก็แสดงว่าตอนนี้ผมได้ทำการฝึกเรื่องของการสไลด์กระโดด โดยการใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวโดยการสไลด์กระโดดแล้วก็ซูมนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้เป็นนิ้วโป้งขวาใช่ไหมมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ผมก็เนี่ยปกติมันจะอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าปุ่มไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมปรับมาอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนแบบแผนการเล่น คือมันมีเหตุผลเว้ยมันมีเหตุผลอยู่เหตุผลหนึ่งคือผมเนี่ยไปเล่นใน rank บ่อย แล้วก็ผมก็ไปเจอคนที่ใช้ส่วนมากจะเป็น iPad นะ เพราะว่าจอมันใหญ่ใช่ไหมมันเล่นแบบสี่นิ้วแล้วก็ปรับปุ่มให้มันใกล้เนี่ยมันสะดวกกว่าการเล่นแบบมือถือนะครับ คือปุ่มมันจะไม่เกะกะนั่นแหละ แต่ว่าด้วยเรื่องของถ้าสมมุติว่าเป็นเราเล่นมือถือเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถ้าปรับเล่นแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องปรับตัวนิดหน่อย นิ้วอ่ะต้องแม่นนะครับ แล้วที่ผมไปเจอมันเป็นเรื่องของการที่สไลด์แล้วก็แบบสไลด์แล้วดูผิวอ่ะ แต่ด้วยความผิวมันผิวกว่าแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อน แล้วก็ไปทำในคลิปหน้านะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าใครอยากจะดูเทคนิคนี้หรือเปล่า แต่ผมบอกเลยว่าเทคนิคนี้โคตรโกง แล้วก็เป็นเทคนิคที่ยกระดับขั้นไปอีกขั้นหนึ่งสำหรับมือโปรนะครับผม แน่นอนว่ามือโปรบางคนอาจจะยังทำไม่เป็นเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะข้อแม้เลยก็คือจะไม่สามารถสไลด์กระโดดด้วยนิ้วโป้งขวาได้ทันแน่นอนใน step นี้ เอาเป็นว่า อี พี หน้ารอรับชมได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมแบบเก็บไม่นานแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนะ วันนี้ก็จัดหน่อยละกันนะครับ เรื่องของ skin ปืนใหม่ที่ผมถืออยู่ในตอนนี้นั่นก็คือ Krig หก นั่นเองนะครับ ในตอนนี้ผมก็ได้จับมาเป็นที่เรียบร้อย คือ Krig หก เนี่ยมันก็เล่นกันหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บี อาร์ หรือ เอ็ม พี นะช่วงนี้ก็คนเล่นกันอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยมันจะมาเป็น Krig หก ใน skin ระดับ Legendary นะครับ อะไรอะชื่อ skin มีชื่อว่า Slick Chrome นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าของแต่ละชิ้นในนี้มีอะไรบ้าง แต่ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถึงแม้ทำช้าแต่ก็ทำนะ ของแต่ละชิ้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครชอบแบบไหนนะ ผมจะชอบแค่ที่ผมชอบนะ เออผมจะบอกแค่ที่ผมชอบ แต่ว่ากระเป๋านี่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ผมว่า bad boy มันใช้ไม่ได้หัวใจอ่ะไม่ได้ แล้วก็มีหน้าไม้เลยครับผม calling card แล้วก็มีตามนั้นนะครับ จินตนาการนี่มันสำคัญกับความรู้จริง <laughs> เหยียดเค โอ้ยพอ แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์นะครับผมเฮลิคอปเตอร์อันนี้น่าสนใจ เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยลวดลายนี้สวยทุกคน เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าผมมี skin legendary ของเฮลิคอปเตอร์ใช่ป่ะ แต่ว่าคนใน clan ของผมไม่อยากให้ใช้ เพราะเวลายิง อาร์ พี จี หรือยิง Thumper อะไรแบบนี้มันติดปีกเว้ย <laughs> คือมันแบบถึงแม้ว่ามันจะเป็น legendary แต่ว่ามันพอไปใช้จริงเนี่ยมันก็มีเรื่องของการที่เราใช้แล้วมันมันมีข้อเสียเออมันติดปีกนะครับ legendary นะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเฮลิคอปเตอร์ธรรมดาแต่ว่า ลวดลายค่อนข้างสวยเลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยเลยอลามเลยอะเออเจอแล้วใครก็ไม่กล้ายิงอะแล้วก็จะมี trip mine นะครับไม่ไม่ใช่ trip mine ดิอะไรนะ trophy trophy การระเบิดนั่นเองตอนนี้ trophy ใช้ได้ทั้ง เอ พี แล้วก็ บี อาร์ เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้เนี่ยก็แนะนำว่าต้องมี skin ของมันต้องมีนะเฮ้ยแล้วมี เจ เค เว้ยอันนี้แบบสายคนเติมไม่เยอะก็สามารถเล่นได้เลยนะจริงๆแล้ว เจ เค เนี่ย skin แบบที่ไม่ได้ใส่ skin อะเออต้องบอกว่ายิงแบบไม่ใส่ skin อะยิงมันกว่าใส่ skin อีกเว้ยทุกคนอันนี้ผมลองมาแล้วนะครับนั่นแหละซึ่งอันนี้เป็น skin แบบนี้ที่ไม่ใช่ skin ระดับ Legendary ผมคิดว่าน่าจะโอเคมากๆแล้วก็ลวดลายผมชอบเลยนะมันเป็นสายฟ้าอยู่ข้างในนะครับเปรไม่พูดถึงดีกว่าแล้วก็มีตัวละครสกายแล้วก็มีตัวละครสกายล่านะครับเป็นตัวละครแบบค่อนข้างที่จะฮิปฮอปนะครับเหมือนจะเป็นดีเจด้วยนะใช่ปะไม่รู้อะดีโจดีเจหรือเปล่าไม่รู้แต่สวยอยู่และ Krig หกของเราครับคือ Krig หกในรอบนี้เนี่ยมันลวดลายมันเหมือนแบบปืนไฟฟ้าอะไรแบบนี้ปะผมดูไม่ออกว่ะ <laughs> แต่ว่า skin ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ที่สำคัญเลยอะ skin ไม่ค่อยมีบ่อยนะที่ skin แบบวาววับอย่างเงี้ยเห็นปะมันมีแบบโครเมียมอะสะท้อนแสงเรืองรองก็เป็นว่าตอนนี้เนี่ย ซี พี ของผมมีอยู่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ซี พี นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะเสีย ซี พี เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ผมมีเปิดครั้งแรกหนึ่ง ซี พี อยู่นะครับก็ลดไปนะสำหรับใครที่มีก็จัดเลยนะหนึ่ง ซี พี เองนะครับถ้าใครมีการ์ดอันนี้ได้จากกิจกรรมนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับใครเนี่ยที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆแบบผมนะครับคุณก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มา เติมกันเสร็จเรียบร้อยหนึ่ง ซี พี แรกป๊าบปืนมาเลยวะ โอเคพูดเอาลางพูดเอาลางห้าสิบ ซี พี ป๊าบ โห calling card ว่ะ ห้าสิบห้าเฮ้ยแต่ว่าผมมีส่วนลดว่ะทุกคนเป็น lucky gift นะครับอันนี้ก็เจอบ่อยในช่วงนี้นะมีการลดให้ด้วยนะครับโหฟรีมาแล้วว่ะ แล้วมันจะมีลดอีกหรือเปล่าหนึ่งร้อยแปดสิบในรอบที่สี่ปืนต้องมาแล้ววะ ต่อไปในรอบที่ห้า สามร้อยหกสิบปืน อืมเฮ้ยแต่มันสวยจริงนะเนี่ยอันนี้ถ้าถ้ามันสวยจริงอะผมจะพูดซ้ำเว้ย <laughs> แต่นี่สวยจริงผมค่อนข้างชอบเลยต่อไปหกร้อยแปดสิบครับปึ้งปืนมาแน่นอนนี่เห็นปะ เจ เค มาเรียบร้อยนะครับ โถ่เอ้ยต่อไป หนึ่งพันสองร้อยนะครับปื้มปืนรอบนี้แหละต้องมีตัวละครไม่งั้นก็ปืนอะหน้าไม้จะไม่ออกแน่ๆเป็นไง หนึ่งพันแปดร้อย ปื้มปืน โหหน้าไม้ว่ะจะบอกว่านะว่าเหมาอีกอะโอเค สองพันแปดร้อย ป๊าบปื้มโอ้จ้าจะทำร้ายอะไรผมขนาดนั้น สามพันแปดร้อย ป๊าบ เฮ้ยผมพอคิดออกแล้ว มันเหมือนรถไฟปะ <laughs> มันเหมือนรถไฟความเร็วสูงปะข้างหน้ามีความคล้ายนะโอเคเรียบร้อยเมื่อกี้ ซี พี มีเท่าไหร่ลองย้อนไปดูแต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ สามหมื่นสามพันสองร้อยหนึ่ง ซี พี นะครับมาเดี๋ยวผมขอตัวเซตก่อนแล้วกันคือไม่ต้องขอตัวหรอกเพราะว่าผมก็เซตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็น loadout ปืนลอง ไม่ใช่ปืนจริงโอเคเฮ้ย โอ้ยไม่นะไม่ใช่หรอกผมจะลอกของแต่งไปของแต่งที่ผมใช้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับคือของแต่ง Krig หกใน เอ็ม พี เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างแต่งง่ายนะครับคือจะเน้นไปเรื่องของระยะ damage แล้วก็ความไวกระสุนแล้วก็เรื่องของความแม่นยำนะครับแค่นั้นเลยทุกคนแรงดีดอะไรไม่ต้องนะครับผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นนะครับจำเป็นที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความแม่นยำนะครับนั่นแหละก็เลยลำกล้องปืนใช้เป็นระยะ damage แล้วก็ความไวกระสุนนะครับพาสปอร์ตก็ถ้าบอกตามตรงเลยนะแรงดีดเนี่ยตั้งเพิ่มมาแล้วก็แรงดีดแนวนอนที่เพิ่มมาเนี่ยผมรู้สึกว่าความต่างเนี่ยเห็นได้น้อยมากๆนะครับต่อไปพันท้ายเลยก็ใช้เป็น อาร์ ที ซี นะครับก็เป็นความแม่นยำตัวกระตุกแล้วก็แรงดีดแนวนอนแต่ว่าจะเสียเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ขนาดเล็งก็ต้องระวังในการยิงระยะใกล้พอสมควรนะครับแล้วก็เลเซอร์ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ magazine บวกไปยี่สิบไปเลยปะเอาแบบจัดหนักแต่จริงๆผมคิดว่าเยอะไปวะลดมาหน่อยนึงแล้วก็ grip หลังนะครับเป็นระยะเวลาเล็งยิงหน่อยละกันเพราะว่าผมจะเน้นยิงระยะกลางบ้างนะครับเดี๋ยวมันจะยิงเขาไม่ทันเนาะประมาณนี้เลยนะครับของแต่งเฮ้ยเฮ้ยลืมเปลี่ยนตัวละครสกายล่ามาตอนนี้ผมปรับกราฟิกแบบสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า skin เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะพาไปลง rank หนึ่งตาแล้วกัน <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นไหวหรือเปล่ามาเดี๋ยวเรามาดู skin กันก่อนดีกว่านะครับแต่ว่าเงาวับเลยว่ะทุกคน จริงจังนะเนี่ยดูดิ โหเงาวับอ่ะ เฮ้ย ส่วนตัวชอบไหมเนี่ย เออว่ะทุกคนมันดูแบบพรีเมียมอะ พรีเมียมหรือโครเมียมเอาดีๆว้าว แจ่ม แจ่มโบแจ่มบ้าเลย อืม step ใหม่ในการกระโดดนี่ spoil ไม่ได้ตอนนี้ผมว่าไม่ค่อยชินกับการหันจอแล้วก็กด เฮ้ยเฟี้ยวว่ะผมเนี่ยยังไม่ค่อยชินกับการสไลด์กระโดดในการกดนิ้วชี้นะทุกคนต้องปรับตัวนิดหน่อยนะครับ หุ้ยเสียงปืนโคตรเฟี้ยว ว้าว โอ้ว้าว เดี๋ยวเลย เท่ว่ะ เท่ว่ะ แล้วที่หกก็แรงด้วยนะประเด็น โอ้โห เนี่ยเห็นปะผมยังกดนั่งแล้วแบบยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองนั่งอยู่ เฮ้ย โอ้กระสุนก็เยอะเหมือนกันนะ กระสุนมีสี่สิบนี่ผมคิดว่าเพียงพอแล้วนะสำหรับ Krig หกเห็นปะมันมันอิสระในการสไลด์กระโดดมากทุกคนดูดิ ผมแบบน่าจะทำนานแล้วนะแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยชินเลย สวยเนี่ย ชอบเลยอะ เอาจุ๊บเอ้ยไหนเห็นปะ <laughs> ยังไม่ค่อยชินเลยอะ ต้องทำยังไงถึงจะชินต้องขอเวลาประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์นะผมถึงจะแบบช่ำชองในการสไลด์กระโดด ตรงนี้แต่ผมคิดว่าหลายคนก็ทำไปแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งจะมาลองทำไง เพราะผมเห็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งมาที่ผมรู้สึกว่ามันโกงมากๆแต่ว่าก็ต้องแบบฝึกให้ช่ำชอง เฮ้ย เนี่ยเราไม่สามารถสไลด์กระโดดแล้วแบบพร้อมไปกับหันจอได้มันดูพิ้วกว่านะทุกคนเห็นปะ ปกติปกติถ้าสมมติว่าผมสไลด์กระโดดแล้วผมค่อยหันน่ะ มันจะไม่สามารถสไลด์กระโดดแล้วก็หันไปพร้อมกันได้ถ้าไม่ใช้นิ้วชี้อะ มันต้องเร็วมากๆอะนิ้วต้องเร็วอะแต่กับการเราแยกนิ้วใช้มันก็แบบเนี่ยเห็นปะมันก็สะดวกสไลด์กระโดดอย่างเงี้ยเห็นปะทุกคนเริ่มคิดออกอย่างว่า pro player การแข่งอะไรอย่างเงี้ยเขาสไลด์กระโดดแล้วเขาดูพิ้วมันเป็นเพราะยังไง สไลด์แล้วแบบพร้อมเล็ง เออยิงไม่ออก โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูใน rank สักตาดีกว่านะครับผมทุกคน Let's go Beyond มา มาดูกันว่า step นี้จะเฉิดฉายหรือเปล่าสำหรับคลิปแรกกับคนดู <laughs> ที่ผมสไลด์เล่นนะไม่ค่อยมั่นใจเลย แล้วช่วงนี้ผมไปติดเกมเกมหนึ่งเว้ยนั่นคือเกมเอ่อ Need for Speed Underground สอง นะครับ เป็นเกมในตำนานที่ผมแบบวัยเด็กอ่ะมันเป็นเกมขับรถอ่ะ ถ้าใครเคยเล่นในคอมเมนต์มาหน่อย <laughs> อยากให้ผม cast หรือเปล่า เฮ้ย โหยหมดเดี๋ยวพูดคือผมอะกลับไปเล่นไว้แล้วผมรู้สึกว่าแบบหาแผ่นลงยากมากๆแต่พอเจอที่ผมเล่นแบบบ่อยมากเลยตอนนี้ โอ้โหมีสองตัวอืมได้อยู่เพื่อนฝากหน่อยจะตาย โอเคสวยแต่ว่า นั่นไง โหเพื่อนเก็บหมดเลยวะแต่ตอนนี้ผมไม่เน้น เอ็ม วี พี เว้ย ผมเน้นผมผมเน้นสไลด์กระโดด ฮ่าฮ่า น้อง อย่าดีกว่าน้องโอเค อู้ skin สวยแล้วแบบเล่นสนุกขึ้นเลย เฮ้ย เฮ้ยอย่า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 สไลด์อย่าติดขอร้อง สวย last shot เพื่อนไป เฮ้ย มาหลังว่ะเกือบจะได้โชว์ช็อตสไลด์หล่อๆแล้วเฮ้ยหลังมาแน่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันเกิดหลังว่ะผมไม่ทันสังเกตจริงๆโอเคสวย โอเคสวย เฮ้ยตัวนี้มาอะไรเนี่ย โอ้โหเพื่อนเข้าแล้วว่ะ ผมเล่นตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคสวย โอ้ยเอ้ยโอ้โหมันเห็นว่ะตกใจหมดวืบวับฟืบฟ้าบกันหน่อยน้อง โอเคได้ สวยเฮ้ย โอ้ยเพื่อนยิงได้ไงผมยิงไม่โดนเลยวะเมื่อกี้เหมือนจะโดนแต่ไม่โดนเว้ยมาข้างหลังดีกว่าฟืบเข้าให้ ฟืบเข้าให้เอ้ยจื๊บปั๊บปึ๊บจื๊บ ไหนวะ โอเคสวย สวยไปดิ เอาเด้เอาเด้เฮ้ย เฮ้ยจึ๊บปั๊บ ไปก่อนเลือดยังไม่เต็มผมคิดว่าตรงเนี้ยมาแน่ ตรงเนี้ยมาแน่ปาระเบิดรอเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไอ้จับปะโอ้โหเกิดไปแล้วนะเอ้า เฮ้ยเออ <laughs> คนโดนระเบิดตายคนหนึ่งเดี๋ยวช่างมันผมไปจุดใหม่เลยกันผมเน้นยิงไว้เน้นมันสไลด์เยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวหมดแรง โอเคดักเลย เอ้าหูยระยะนี้เปิดก่อนแท้ๆเฮ้ยโอ้โหหลังมาอีก ช่วงนี้นี่แรงตึงเหมือนกันนะทุกคนเราต้องแบบพยายามให้เราตาดีๆเข้าไว้นะช่วงนี้มันเร็วไปนะ เฮ้ย ได้ยินนะ ไม่ให้ไปไหม เฮ้ยมันรู้มันรู้ จริงๆ Krig หกนี่ก็เป็นปืนที่แบบดักยิงนะ ถ้าเราเอ่อเล่นแบบเร็วๆเหมือน เอส เอ็ม จี ผมคิดว่าไม่น่าจะพิวนะจริงๆแล้วผมถ้าผมฝึก ฝึกใช้ปืนพวก เอส เอ็ม จี อะผมจะสไลด์แบบเนี้ยไม่ใช่ดีผมพูดย้อน ไม่ได้ทำคลิปหลายวันนี่เป็นอะไรวะเนี่ย เอ้ามีอีกตัวคืออ่าที่ผมซ้อมสไลด์กระโดดอะผมจะใช้เป็น เอส เอ็ม จี นะส่วนใหญ่คือถ้าใช้เป็นปืนอันนี้มันไม่พิวเท่าไหร่ เอาเด้เอาเด้เอ้ยข้างบน
Hardpoint contested.
โอ้โหเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ยิงเหรอ โอ้โหเสียใจจัดโอเคสวย
Hard Hostiles have the hardpoint.
ขอหน่อยแล้วกันเฮ้ยมันก็โดนรถดิ
E online.
ไป โหยปืนอเมริเตอร์ว่ะแต้มนี้ไม่ห่างเลยนะผมคิวไปเท่าไหร่วะเนี่ยเอายี่สิบสี่อยู่วะเนี่ย นี่ผมผมคิดว่าผมคิวน้อยแล้ว ก็คิวได้อยู่ด้วยว่ะ
Enemy Shock R C is coming. Heads up.
โอ้ยโอ้ย
Enemy U A V spotted.
โอ้ยทำไมตัวตุกเยอะจังอะแพ้ ซี บี อาร์ โฟร์ เนี่ยโอ้ไม่นะเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเราจะ
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
แพ้เว้ยเฮ้ย จะพิวแค่ไหนถ้าโดนดักมันก็แค่นั้นแหละหรือว่ามี ยู เอ วี วะเนี่ยเอ้านั่นไง
Hostiles have captured the hardpoint.
ไปละเปลืองกระสุนจัด รู้นะเฮ้ย
Capture the objective.
โอ้โห ซี บี อาร์ โฟร์ ไม่ใช่วะ
Hardpoint lost. Hardpoint locked down.
เฮ้ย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 
Hardpoint contested.
ได้สักตัว ก็ดีเว้ย
Five, hostile sentry gun spotted. Hostiles have captured the hardpoint.
เข้าดิเพื่อน โอ้โดนโมโลทอฟเมื่อกี้ไม่ไม่ทำไม่ได้วะ
Down.
เฮ้ยว่าแล้ว
Hardpoint is ours.
ว่าแล้วว่านาย ต้องมาตรงนี้เพื่อน
Tied for the lead. Enemy sentry gun has been destroyed. Hardpoint contested.
ฮ่าฮ่าเหลี่ยมดีเว้ย
Hostiles have the hardpoint. Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
เออสวย เพื่อน
Hostiles have captured the hardpoint.
เฮ้ยเฮ้ยผมกดผิดอีกแล้วเห็นว่ามันยังไม่ชินเลยอะ ไปดีกว่า
It's too close. Fight hard.
ไปไหน ไปเลยเพื่อนขึ้นไป อุ้ย
Hardpoint is ours.
เออสวย ดักดีกว่าทุกคนไม่งั้นไม่น่าไหว
We tied for the lead.
โอ้ย โถ่เอ้ยผมโดนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยจะแพ้แล้วน่ะ เอาเผลอๆมาแพ้เฉยเนี่ยเล่นมาตั้งนานโถ่เอ้ยไม่เป็นไรถ้าแพ้ก็ไม่
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
เป็นไรนะทุกคน ไปแล้วเว้ยเพื่อน เรียบร้อย อะไรกันครับเนี่ยโอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเล่นเป็นหอมปากหอมคอแล้วกันมันมันเป็นปืนที่ผมไม่ค่อยจะได้เล่นด้วยนะครับผมทุกคนขออภัยนะแต่ถ้ามาเป็นเรื่องของ เอส เอ็ม จี อะไรอย่างเงี้ยผมจะเล่นเต็มที่เลยก็สำหรับใครเนี่ยที่ชอบ skin นี้นะครับอยากจะจัดเนี่ยผมบอกเลยนะมันก็สวยจริงๆนะมันก็ถือว่าคุ้มเลยนะทุกคนแต่ก็นั่นแหละครับความชอบของเราไม่เหมือนกันนะครับเรื่องของเทคนิคใหม่เดี๋ยวผมขอเวลาของผมก่อนนะในการฝึกซ้อมเดี๋ยวจะมาบอกวิธีแล้วกันว่าวิธีทำทำยังไงแล้วก็ทำไมมันถึงโกงนะครับเดี๋ยวกดไลค์คลิปนี้ถึงหกล้านไลค์ไปเดี๋ยวผมจะจัดให้เลยทุกคน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย